ก็หลังจากที่สบคนะครับ ได้ กรุณา อนุเคราะห์ให้กับสมาคม กีฬาวอลเลย์บอลเราในการเปิดโอกาสให้ผู้ชม เข้าชมการแข่งขันไทยแลนด์ลีกได้นะครับ แล้วก็ทางกรุงเทพมหานคร ก็ได้มีประกาศนะครับให้เราดำเนินการตาม ที่สบคกำหนดนะครับแต่ว่าก็ให้ ดำเนินการตามมาตรการนะที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้กำหนดมาตรการไว้สำหรับการแข่งขันด้วยเราก็วันนี้ก็ได้ประชุมหารือกันกำหนดแนวทางก็มีความชัดเจนว่าในส่วนของคนดูกับในส่วนที่ผู้ที่จะเข้าสู่สนามเนี่ยเราก็จะแยกกันชัดเจนนะครับคนดูก็ส่วนคนดูที่ขึ้นไปบนสนาม ในส่วนนี้ก็จะไม่มีการตรวจโควิด แต่ว่าในส่วนที่เข้าไปในสนามไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทุกคน หรือว่านักกีฬานะครับหรือว่าพี่น้องสื่อมวลชนทีมถ่ายทอดนะครับที่ลงในสนามทุกคนเนี่ย จะต้อง ตรวจโควิด เหมือนกับมาตรการเดิมทุกประการนะครับจนกระทั่งจบการแข่งขัน อันนี้เราก็ได้มาคุยกับทางผู้ที่รับผิดชอบของ อาคารนิมิบุตรคือทางกรมพละศึกษานะครับท่านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็เราเรื่องของการเปิดโอกาสให้คนดูเนี่ยเราก็ในช่วงของการแข่งขันไทยแลนด์ลีกเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ช่วงต้นๆของการแข่งขันไทยแลนด์ลีกปีนี้เราก็ให้คนดูเข้าชมอยู่แล้วนะครับก็คงจะไม่ไม่น่าที่จะมีปัญหาอุปสรรคก็ขอความร่วมมือนะครับท่านผู้ชมที่มาในสนามนะครับด้วยช่วยปฏิบัติตามมาตรการด้วยนะครับก็คือสวม แมสกันตลอดเวลาทิ้งระยะห่าง ใน ที่นั่งนะครับซึ่งเราได้ ทำเครื่องหมายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้ปฏิบัติตามแล้วก็ ให้เชื่อฟัง เจ้าหน้าที่นะครับปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบก็คือเราใช้ อาสาสมัครรักษาดินแดนของทางกรมการปกครอง มาช่วยดำเนินการก็ขอให้ ให้ความร่วมมือกับเราด้วยเพื่อจะได้ ให้การดำเนินการเนี่ยมันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็เป็น ต้นแบบสำหรับการจัดการแข่งขัน กีฬาที่จะมีการเปิดโอกาสให้คนดูในประเภทอื่นๆต่อไปด้วย
แล้วเราจะเริ่มได้ตั้งแต่วันไหนครับ
ก็สำหรับมาตรการนี้นะครับจะเริ่มการที่จะให้คนเข้าชมการแข่งขันไทยแลนด์ลีกได้จะเริ่มในวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปครับ
แล้วส่วนนักข่าวครับที่จะเข้ามาทำข่าว
ผู้สื่อข่าวที่จะเข้ามาทำข่าวถ้าจะลงต้องลงไปสนามก็ต้องปฏิบัติตาม มาตรการก็คือต้องตรวจโควิดก่อนนะครับถ้า ไม่ลงไปในสนามอยู่ในอัฒจันทร์ผู้ชมนะครับแล้วก็ทำข่าวเนี่ยตรงนี้ก็เราก็อนุเคราะห์ให้ไม่ต้องตรวจโควิด